สวัสดีจ้าคุณผู้ชมจ๋าวันนี้จะพามาชิม ราดหน้าหมี่กรอบทะเลนะจ๊ะ ร้านพี่ตุ๋ยนะจ๊ะร้านพี่ตุ๋ยบ้านกลางจ้ามาอัปเดตอีกรอบหนึ่งจ้ะ ราดหน้าหมี่กรอบทะเลนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า แม่ค้ากำลังบรรเลงจ้า
แม่ค้าก็ไม่ใช่สวย
สวยชุดไหนก็สวยบอกแล้วแม่ค้าชุดไหนก็สวยจ้า สวยทั้งกายสวยทั้งใจ น่ากินคุณผู้ชมจ๋า ยั่วยั่ว ยั่วยั่วหมี่กรอบก่อนนะจ๊ะ แดดจ้าจ้ะคุณผู้ชมจ๋า แดดจ้าเลย ราดหน้าหมี่กรอบทะเลนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋าน้ำฉ่ำๆ เดี๋ยวจะพาไปดูในร้านนะจ๊ะ ประมาณนี้นะจ๊ะ หน้าร้านก็จะมี ขนมฝักบัวโบราณนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า ขนม ขออนุญาตนะจ๊ะนี่ มีขนมฝักบัวด้วยนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋าหน้าร้านพี่ตุ๋ยนะจ๊ะ
นิว
หน้าร้านพี่ตุ๋ยนะจ๊ะมาอุดหนุนกันได้เลยจ้า ชุดละ20 บาทใช่ไหมจ๊ะ
จ้าขนมฝักบัวโบราณจ้า
จ้ะ อุ๊ยเจี๊ยบคุณจัง
ไอ้นิว
เฮ้ย
พี่จอมก็เรียกนิวใช่ไหมเจี๊ยบเหรอ
เจี๊ยบ เจี๊ยบ เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบนึกนึกนึก เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบขายของชำอยู่แถวศาลบ้านโคก
โอม
นั่นบางอ้อ
เออ
นั่นเจี๊ยบเห็น
เมียพี่โก้
ใช
เออ่ ตอนแรกนึกว่าไอ้นิว
<laughs> เอาเป็นว่าเจี๊ยบเห็นตาเห็นตาเห็นเสียงเจี๊ยบก็คุ้นเลย
พูด ตอนแรกพี่นึกว่าไอ้นิวเนี่ยนะ
ใช่ไหม
ใช่ ไอ้ห่าทำไม
<laughs> นั่น
ตัวเล็กทวะเดี๋ยวนี้
ก็พยายามดูแลรักษาตัวเองนี่ <laughs>
เราไม่ได้ทำอะไรแล้วเหรอเสริมสวย
ไม่ได้ทำแล้วขายของชำ
นะ
แล้วเซเว่นก็ไปเปิดใกล้ขายก็ไม่ดีเหมือนเมื่อก่อน
เนี่ยพี่โก้ก็ผมงอกเหมือนพี่เลยแล้วนิว
จ้า <laughs> จ้า
นึกว่าไอ้นิวเออใช่ใช่เจี๊ยบเจี๊ยบ
จ้า พา FC มาชิมราดหน้า
อ๋อ
จ้าเจ๊ไม่รบกวนแล้วจ้า
จ้าจ้าร้อนสุดๆจ้า
ขายดีๆนะ พามาดูเมนูอาหาร ครัวพี่ตุ๋ยนะจ๊ะ มีเมนูหลายอย่างนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า มียำ มีต้ม มีผัดหลายอย่างเลยจ้ะคุณผู้ชม พี่ตุ๋ยได้ยำปลาดุกฟูไหม FC ถักขอมา อ๋อไม่ได้ยำใช่ไหมอ๋อจ้ะจ้ะ นะเรามานั่งรอกันนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า โต๊ะเก่าเวลาเดิม แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ของเราได้แล้วคุณผู้ชมจ๋า
เลยจ้า
ได้แล้วได้แล้วขอบคุณค่ะคุณผู้ชมจ๋านี่ นี้เลยนี้เลยนะจ๊ะ มาอร่อยอร่อยด้วยกันนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า ยั่วยั่วเลยจ้า น่าชิมไหมจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า ร้านพี่ตุ๋ยนะจ๊ะร้านพี่ตุ๋ยบ้านกลางจ้า เรามาลงมือปรุงกันดีกว่าจ้ารสจัดจัดใส่พริกทั้งไร่เลยนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า นี่พริกไทยนะจ๊ะ น้ำปลานะจ๊ะน้ำปลาเพิ่มโรคไตนะจ๊ะ น้ำตาลเพิ่มเบาหวานจ้า น้ำส้มเพิ่มความจี๊ดจ๊าด นี่เลยจ้ะ พริกป่น เพิ่มความแซ่บนะจ๊ะ ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยจ้า แซ่บๆเลยนะจ๊ะ มาแซ่บด้วยกันนะจ๊ะ น้ำลายแตก มา ลงมือแซ่บกันดีกว่า <coughs> คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะจ๊ะ คุณผู้ชมจ๋า มีเห็ดด้วยนะจ๊ะ ใส่เห็ดด้วยคะน้า ร้อนๆเลยนะจ๊ะ พี่ตุยจะไปตลาดเหรอ เก็บตังค์ก่อนดิ 70 สั่งพิเศษคุณผู้ชมจ๋า ชุดนี้ 70 บาทนะจ๊ะ ถูกเวอร์ ให้เยอะด้วยจ้า พี่ตุย พี่ตุยจะไปตลาดไปซื้อของ ขอบคุณนะคะ ที่ทำให้พิเศษเลย ลงมือแซ่บกันได้แล้วจ้ะ ตักยั่ว
20 บาท
ตักยั่วยั่ว
จับไปเลย เอาวันนี้มาขนมให้ไอเอาให้เจ๊เนี่ย จ้าจ้าเดี๋ยวก่อนจ้า
เส้นหมี่ก็กรอบนะจ๊ะ เติมน้ำตาลหน่อย อร่อยมากมาย เอาเส้นใส่ดีกว่า นี่เลย นี่เลย นี่เลยจ้า อร่อยเลย อร่อยเลยจ้า คุณผู้ชมจ๋า ปลาหมึก กุ้งสดเด้งเลยจ้า เส้นกรอบอร่อย อร่อยไปด้วยกันนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า ถูกใจคลิปช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า กรอบสนั่นจอเลยจ้า เส้น หมี่กรอบกรอบสนั่นจอเลยจ้ะ ปลาหมึก อร่อยเลยจ้า อร่อยเลยจ้า คุณผู้ชมจ๋า คุณผู้ชมจ๋า เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปจ้า แล้วขอขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ ขอขอบคุณมากๆ เลยนะจ๊ะ ขอให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ทุกคนทุกท่านเลยนะจ๊ะ คุณผู้ชมจ๋า บ๊ายบายนะจ๊ะ พรุ่งนี้เจอกันคลิปใหม่นะจ๊ะ เจอกันทุกวันเลยจ้า